อย่าเอาความจนหรือความลำบากมาเป็นข้ออ้างในการทำเรื่องไม่ดี เรื่องราวของนักโทษหนุ่มล่ำเบิกที่เหลือเวลาอยู่ในซังเตอีกไม่กี่วัน แต่พ่อหนุ่มล่ำเบิกคนนี้ก็ตัดสินใจที่จะแหกคุกสุดโหด เนื่องจากมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่ไม่อยากจะทนอยู่ในคุกนี้อีกต่อไปแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยต้องหาทางที่จะต้องออกไปจากเรือนจำสุดโหดให้ได้ทั้งที่เหลืออีกไม่กี่วันก็จะถูกปล่อยตัวแล้วเออก็กูขี้เกียจรอ และเรื่องราวของพ่อหนุ่มล่ำเบิกกับการแหกคุกสุดแปลกแหวกแนวจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอล็อคอำมหิตให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที ห้า วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์ คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่คู่รักข้าวใหม่ปลามัน คนเป็นผัวชื่อแฟรงค์ส่วนคนเป็นเมียชื่อเมลิซาทั้งสองคนเป็นพระเอกและนางเอกของเรา เราสวัสดีกันทุกครั้งที่เจอ แต่ตอนนี้สองตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เนื่องจากพระเอกยังเป็นนักโทษที่ต้องอยู่ในเรือนจำอีก หก เดือน ก่อนที่จะเป็นอิสระตามคำสั่งศาลและที่พระเอกออกมาตีเนียนข้างนอกได้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าใกล้จะพ้นโทษ ทางเรือนจำก็เลยให้ออกมาทดลองใช้ชีวิต แต่ก็ต้องกลับมาเข้าเรือนจำตามกำหนด เพราะเรือนจำที่พระเอกอยู่อาศัย มันก็มีแต่นักโทษที่กระทำผิดเล็กน้อย และใกล้จะถูกปล่อยตัวแล้วทั้งนั้นเลย เออมันมีด้วยระวะเรือนจำแบบนี้ และที่พระเอกต้องมาอยู่ในซังเตก็เพราะว่าเขาช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่โดนกลุ่มแก๊งอันธพาลรังแกทำให้พระเอกโดนจับและถูกตัดสินให้อยู่ในซังเตเป็นเวลา สิบแปด เดือน แต่มันก็เป็นแค่การเริ่มต้นเพราะพอถึงเวลาที่พระเอกใกล้จะพ้นโทษพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงพระเอกมาก็ดันจะตายจากการเจ็บป่วยพระเอกก็เลยตัดสินใจแหกคุกเพื่อจะไปดูใจพ่อบุญธรรมทั้งนั้นที่เหลืออีกไม่กี่วันมันก็จะได้รับการปล่อยตัวซึ่งมันก็ทำให้พระเอกโดนจับอีกรอบและถูกตัดสินให้อยู่ในเรือนจำเป็นเวลา ห้า ปี ในข้อหาแหกคุกที่ไม่เคยมีนักโทษคนไหนแหกได้มาก่อนเออกูไปดูใจพ่อก่อนจะตายแค่แป๊บเดียวได้โทษเพิ่มมาอีก ห้า ปีซะงั้นและตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ หก เดือน ที่พระเอกจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระถ้าไม่มีเรื่องให้ต้องแหกคุกเหมือนรอบที่แล้วเออถ้าไม่จำเป็นใครมันจะไปอยากแหกแต่จู่ๆในคืนนี้ก็ได้มีผู้คุมจากเรือนจำอื่นมุ่งหน้าตรงมายังห้องขังของพระเอกและบอกกับหัวหน้าผู้คุมเรือนจำแห่งนี้ว่าตอนนี้นักโทษคนนี้เป็นของพวกกูแล้วเพราะเบื้องบนสั่งให้ย้ายพระเอกไปยังเรือนจำแห่งใหม่แบบเร่งด่วนแต่พระเอกก็บอกว่ากูบอกไปเนื่องจากที่นี่มันโคตรจะสบายทำไมจะต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ด้วยกูไม่เข้าใจแต่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทำให้พระเอกที่โคตรจะงงถูกย้ายมายังเรือนจำเกตเวย์ซึ่งเป็นเรือนจำสุดโหดที่มีแต่พวกนักโทษคดีใหญ่ๆและก็ระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนายิ่งกว่าเรือนจำสุดชิลที่พระเอกเคยอยู่มาตั้งหลายเท่าแถมจู่ๆตาแก่คนนี้ก็โผล่มามันมีชื่อว่าวอร์เดนรัมกูลมันเป็นพัสดีของเรือนจำแห่งนี้และก็เหมือนจะมีความหลังฝังใจกับพระเอกเพราะมันเป็นตัวตั้งตัวตีที่สั่งให้เอาตัวของพระเอกมาที่นี่ถึงแม้ว่าพระเอกมันใกล้จะพ้นโทษและเออไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยจากนั้นหัวหน้าผู้คุมที่ชื่อไมเนอร์ก็แนะนำตัวให้กับพระเอกรู้จักและบอกว่าอย่าลองดีกับกูเพราะถ้าหือถ้าอือมึงจะต้องโดนทำโทษนะจ๊ะเด็กดื้ออ้าวอะไรวะมาถึงก็โดนขู่แต่พระเอกก็รู้นะครับว่าทำไมตาแก่วอร์เดนถึงอยากจะได้ตัวเขานักหนา นั่นก็เพราะรอบก่อนที่พระเอกแหกคุกมันคือเรือนจำที่ตาแก่วอร์เดนเป็นพัสดีซึ่งมันก็ส่งผลให้ตาแก่วอร์เดนกลายเป็นพัสดีตกกระป๋องแล้วก็ถูกสั่งให้มาคุมเรือนจำแห่งนี้ที่ไม่มีใครหน้าไหนอยากจะมาอยู่เพราะมันห่างไกลผู้คนซะเหลือเกินเออชีวิตกูต้องเปลี่ยนไปก็เพราะเมืองมันก็เลยทำทุกทางเพื่อที่จะเอาตัวพระเอกมาอยู่ที่นี่จะได้ชำระแค้นที่พระเอกได้ก่อไว้ให้กับมันในวันนั้นเออกูรอเวลานี้มานานแล้วกูขอโทษได้ปะล่ะบ่ได้อ้าวซวยละกูนั่นล่ะครับหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกผู้คุมกวนตีนพวกนี้กระทำอย่างกับว่าพระเอกน่ะเคยไปขี้ใส่ถ้วยข้าวของพวกมันแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะมันก็สั่งให้พระเอกเข้าไปอยู่ในห้องรมเหาที่มีไว้กำจัดเห็บหมัดหรือเหาที่อาจจะติดมากับตัวนักโทษทำให้พระเอกขาดอากาศหายใจเพราะถูกรมควันนานเกินไปจนจะกลายเป็นเนื้อรมควันอยู่แล้วอารมณ์นานๆจะได้สุกๆแต่ผู้คุมเด็กใหม่คนนี้ที่ชื่อเบรเดนก็ไม่โอเคกับการกระทำของตาแก่ที่เหมือนจะพยายามฆ่านักโทษดวงซวยคนนี้เขาก็เลยตัดสินใจปิดเครื่องรมเหาก่อนที่พระเอกมันจะตายห่าไปซะก่อนวันต่อมานักโทษทุกคนก็ได้ออกมายืดเส้นยืดสายตามกฎระเบียบของเรือนจำที่ไม่อยากจะให้นักโทษต้องง่อยเปี้ยเสียขาทำให้พระเอกที่เป็นนักโทษหน้าใหม่ต้องมาเจอมาเจอกับนักโทษหน้าเก่าที่แต่ละคนก็มีแต่ตัวเป้งๆและไม่น่าคบเลยสักตัวและก็อย่างที่คาดการเอาไว้พระเอกก็ถูกหัวโจกที่ชื่อบักชิงเข้ามากวนใจงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่หยุดแต่พระเอกก็ไม่สนเพราะเขาก็มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในเรือนจำมาพอสมควรแต่บักชิงก็ตือไม่เลิกและทำท่าจะดึงสร้อยคอของพระเอกทำให้พระเอกไม่ทนและทำท่าจะต่อสู้แต่บักชิงก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและงัดเหล็กแหลมขึ้นมาทันทีแต่มันก็ไม่ทันได้แทงเพราะจู่ๆผู้คุมก็ตะโกนมาห้ามเนื่องจากเห็นว่าบักชิงมันมีเหล็กแหลมแต่พอผู้คุมเบรเดนเข้ามาค้นตัวมันก็ไม่เจอกับอะไรสักอย่างเพราะเหล็กแหลมถูกส่งต่อให้กับชาวแก๊งก่อนที่บักเบรเดนจะเข้ามาบักเบรเดนก็เลยถามพระเอกว่าเมื่อกี้เห็นเหล็กแหลมไหมแต่พระเอกก็บอกว่าบ่เห็นเพราะเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาเนื่องจากกลัวว่าจะโดนดักกระทืบและตายห่าก่อนที่จะเป็นอิสระเออกูอยากอยู่เงียบๆและอีกสักพักเพื่อนนักโทษคนนี้ก็เข้ามาตีซี้กับพระเอกมันมีชื่อว่าดาลาสเรียกสั้นๆว่าบักดามันเป็นนักโทษขี้เชือกที่มักจะสุงสิงกับนักโทษหน้าใหม่เพราะมันหลอกง่ายและก็ไม่ค่อยจะกล้าหือกล้าเออพระเอกที่พอจะรู้ทันก็บอกว่าเขาอยากจะทำงานที่อู่ในเรือนจำเพราะความฝันของพระเอกก็คือการเปิดอู่แต่นักโทษที่เป็นหัวหน้าแผนกซ่อมบำรุงที่มีชื่อว่าอีคลิปเรียกสั้นๆว่าบักคลิปก็บอกว่าเขาไม่อยากจะรับพระเอกมาทำงานด้วยเนื่องจากรู้มาว่าพระเอกนั้นไม่ค่อยจะถูกกับพัสดีก็เลยกลัวว่าจะซวยไปด้วยถ้าหากยอมให้พระเอกมาส่งสิ่งที่แผนกนี้เออใครมันจะไปอยากซวยในขณะเดียวกันที่นางเอกที่พยายามจะขอเยี่ยมพระเอกแล้วก็กำลังงงว่าทำไมผัวของเธอถึงถูกย้ายมายังเรือนจำพิเศษทั้งที่ใกล้จะพ้นโทษแล้วเออผัวกูผิดอะไรอีกแต่เธอก็ไม่ได้คำตอบแถมยังถูกปฏิเสธการเข้าเยี่ยมเพราะคำสั่งของตาแก่วอร์เดนที่อยากจะทรมานพระเอกทุกทางเออกูไปหาผัวใหม่ก็ได้ถ้ามันจะเยี่ยมยากเยี่ยมเย็นสักขนาดนี้แม่งท่าการแบบนี้ของขาดแน่ๆเวลาต่อมาบักดาก็เอาพิมพ์เขียวของเรือนจำมาให้พระเอกดูนั่นก็เพราะมันคิดว่าพระเอกน่าจะอยากแหกคุกทั้งที่พระเอกก็ไม่เคยบอกว่าอยากจะแหกแต่มันเอาพิมพ์เขียวมาให้ดูเฉยเลยพระเอกที่เห็นก็บอกว่ากูไม่แหกมึงจะมายัดเยียดให้กูแหกไปเพื่ออะไรหาเรื่องหาราวให้กูแท้ๆแต่ถึงบักดาจะทำตัวแปลกๆพระเอกก็ไม่สามารถสลัดมันทิ้งได้และในขณะที่พระเอกกำลังเซ็งกับบักดาเขาก็มองไปเห็นว่าเพื่อนนักโทษหน้าใหม่คนนี้กำลังโดนรังแกจากพวกรุ่นเก่าๆเกมพระเอกก็เลยเข้ามาช่วยจนทำให้ตาลุงหัวเหม่งคนนี้เดินหนีไปเออกูไปก็ได้จากนั้นไอ้สามตัวนี้ก็นั่งกินข้าวด้วยกันและไอ้นักโทษน้องใหม่คนนี้ก็มีชื่อว่าเฟิร์สและในขณะที่กำลังแดกข้าวจู่ๆก็มีคนแทงกันทำให้โรงเลี้ยงต้องวุ่นวายแต่พระเอกก็ไม่สนและนั่งแดกข้าวแบบสบายใจเฉิบอย่างกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนกำลังหิว และอีกสักพักพระเอกก็พยายามสอนการเอาตัวรอดให้กับบักเฟิร์สทั้งที่อยู่ที่นี่มาก่อนบักเฟิร์สไม่กี่วันนั่นก็เพราะบักเฟิร์สไม่เคยใช้ชีวิตในเรือนจำเหมือนกับที่พระเอกเคยประสบพบเจอมาและในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆบักชิงก็เข้ามาหาเรื่องและท้าให้พระเอกมาแข่งรักบี้เพราะกูหมั่นไส้มึงตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วแต่พระเอกก็ไม่อยากจะมีเรื่องและอยากอยู่เงียบๆแบบพี่เบิร์ดธงชัยพระเอกก็เลยบอกว่ากูบ่เล่นเพราะมันสกปรกโสโครกเนื่องจากสนามมันโคตรจะเละเทะและไม่น่าเล่นเป็นอย่างมากแต่บักเฟิร์สก็ดันไม่ยอมและด่าบักชิงอย่างกับหมูกับหมาทำให้พระเอกต้องเข้าใจเพราะบักเฟิร์สมันเปิดตัวด้วยการด่าหัวหน้าแก๊งและอาจจะทำให้ชีวิตของมันสั้นได้พระเอกก็เลยพูดตัดบทและบอกว่ากูจะเล่นเนื่องจากไม่อยากจะให้บักเฟิร์สต้องมาโดนกระทืบตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำแม่งอยู่ดีๆหาเรื่องให้กูเฉยเลยนั่นแหละครับการแข่งรักบี้แบบเละตุ้มเป๊ะก็ดูเด็ดเผ็ดมันตามภาษาคนคุกที่เล่นกันโคตรจะแรงอย่างกับว่าชนวัวชนควายแต่พระเอกก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและนำทีมจนได้รับชัยชนะเพราะบักคลิปหัวหน้าซ่อมบำรุงก็เข้ามาช่วยทีมของพระเอกเอาไว้ด้วยอีกคนเออสกปรกโสโครกแบบนี้พี่เลยยังชอบแต่บักชิงก็ไม่ยอมจบและก็โดด clothesline ใส่พระเอกจากด้านหลังพร้อมกับดึงสร้อยคอของพระเอกออกและบอกว่ากูขอนะอ้าวไอ้นี่เล่นทีเผลอเวลาต่อมาบักคลิปก็รับพระเอกเข้ามาทำงานในแผนกเพราะเมื่อวานเล่นรักบี้ด้วยกันจนรู้สึกถูกชะตากันขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุเออเขารักตัวเองนะอ้าวอะไรวะจากนั้นพระเอกก็โชว์ฝีไม้ลายมือด้วยการซ่อมรถฟอร์ดมัสแตง วี แปด ปี หนึ่งเก้าหกห้า ที่ไม่มีใครสามารถซ่อมได้แต่พระเอกกลับนำทีมเพื่อนนักโทษขุดเจ้าม้าเหล็กตัวนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเนื่องจากพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงพระเอกมาเป็นคนสอนวิชาซ่อมรถให้กับพระเอกตั้งแต่เด็กแต่บักเฟิร์สก็เล่าเรื่องดราม่าเกี่ยวกับชีวิตของมันให้กับพระเอกฟังแถมยังบอกอีกว่ามันขับรถไม่เป็นเพราะชีวิตกูบัดซบจนไม่มีโอกาสที่จะขับรถกับเขาสักทีทำให้พระเอกรู้สึกสงสารเขาก็เลยให้มันลองขับรถคันนี้แบบไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเพราะพระเอกจะเข็นให้ขับเองเออแบบนี้กูขับได้ทั้งวันแต่บักเฟิร์สมันก็ยังไม่หนำใจแล้วบอกว่าขอฟังเสียงรถคันนี้แบบสตาร์ทแค่แป๊บเดียวแล้วก็ดับเครื่องจะได้ไหมแต่พระเอกก็ไม่อยากจะให้สตาร์ทเครื่องเพราะกลัวว่าผู้คุมจะได้ยินจนทำให้เกิดเรื่องเกิดราวแต่บักเฟิร์สก็ขอร้องและเล่าเรื่องดราม่าอีกเหมือนเดิมทำให้พระเอกใจอ่อนและบอกให้มันสตาร์ทเครื่องแค่สิบวิบักเฟิร์สที่รู้แบบนั้นก็ดีอกดีใจและรีบสตาร์ทเครื่องทันทีแต่มันก็ดันกวนตีนเหยียบคันเร่งเร่งเครื่องแถมยังขับรถพุ่งออกไปจากแผนกจนทำให้โมไอตัวอีลุงตุงนางกันทั้งเรือนจำแม่งหาแต่เรื่องแต่ราวจริงๆพวกผู้คุมที่เห็นแบบนั้นก็พากันเอาปืนระดมยิงใส่รถเจ้าปัญหาที่โผล่มาสร้างความวุ่นวายแต่หัวหน้าไมเนอร์ก็ไม่อยากจะให้มันถึงกับต้องฆ่าต้องแกงกันเขาก็เลยสั่งให้หยุดยิงโดยไม่ได้สนใจว่าจะขัดคำสั่งของตาแก่วอร์เดนหรือเปล่าพระเอกที่เริ่มจะรำคาญบักเฟิร์สก็เลยกระโดดเข้าไปลากตัวมันออกมาจากรถและด่าบักเฟิร์สเป็นชุดเป็นชุดเพราะสิ่งที่มันกำลังทำจะทำให้มันตายห่าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่มันก็ไม่ได้ซวยบักเฟิร์สเพราะจู่ๆตาแก่วอร์เดนก็โผล่มาและสั่งให้เอาตัวพระเอกไปขังห้องมืดเป็นเวลาหกอาทิตย์ทั้งที่พระเอกไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ต้องมาโดนขังเดี่ยวแค่คนเดียวส่วนบักเฟิร์สตัวก่อเรื่องกลับไม่โดนอะไรซะอย่างนั้นแม่งโคตรซวยเลยกูนั่นแหละครับพระเอกก็ถูกขังเดี่ยวในห้องมืดแล้วก็โดนผู้คุมเล่นเกมป่วนประสาทโดยการเปิดไฟส่องใส่แบบอยู่ๆก็แวบขึ้นมาพร้อมกับให้พระเอกขานชื่อและหมายเลขประจำตัวแบบแทบจะไม่ให้พักให้ผ่อนทั้งวันทั้งคืนจนพระเอกอ่อนเพลียและเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นอย่างมากแถมตาแก่วอร์เดนยังสั่งอีกว่าให้ลดปริมาณอาหารของพระเอกลงเพื่อที่มันจะได้ลดความอ้วนและหุ่นดีเมื่อออกไปเจอกับเพื่อนฝูงอีกครั้งแม่งยังจะมีหน้าทำมาเป็นห่วงและกันนั่นแหละพระเอกก็เริ่มสติหลุดและขานชื่อว่าตัวเองเป็นใครก็ไม่รู้เพราะหลอนจนสติสตางค์หลุดลอยไปไกลแล้วเออใครมันจะไม่หลอนทำให้พระเอกโดนผู้คุมพวกนี้รุมกระทืบแต่ผู้คุมเรเดนก็ไม่โอเค เพราะคิดว่าสิ่งที่ไอ้คนพวกนี้ทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเลยสักนิดหัวหน้าไมเนอร์ที่มาเห็นแบบนั้นก็สั่งให้ผู้คุมทุกคนหยุดพร้อมกับปล่อยตัวพระเอกเพราะตอนนี้มันครบหกอาทิตย์แล้วเอาครบแล้วเหรอกูยังไม่อยากออกไปเลยแม่งดันชอบขึ้นมาซะงั้นจากนั้นบักเบรเดนก็พาพระเอกมาส่งที่ห้องแล้วก็บอกให้พระเอกเช็คดูที่นอนให้ดีก่อนนอนพระเอกก็เลยเช็คดูจนได้เห็นว่ามีจดหมายมากมายอยู่ใต้หมอนซึ่งมันก็เป็นจดหมายจากนางเอกที่เขียนมาให้กับพระเอกทุกวันแต่ก็ติดอยู่กับพวกผู้คุมใจดำที่อยากจะให้พระเอกหมดกำลังใจแต่บักเบรเดนก็ไม่ใช่คนแบบนั้นและแอบเอาจดหมายทั้งหมดมาให้พระเอกเอออย่างน้อยก็ยังพอจะมีคนดีๆอยู่บ้างเวลาต่อมาพระเอกก็มาที่อู่เพื่อจะมาเจอหน้าเจอตาเพื่อนฝูงหลังจากที่เข้าไปอยู่ในที่มืดมันตั้งหลายวันแต่บักเฟิร์สก็ไม่ได้ขอโทษในสิ่งที่ทำแถมยังบอกว่าจะแก้แค้นด้วยการจะไปกระทืบบักชิงเพราะบักชิงกับพรรคพวกทำการกระทืบรถฟอร์ดมัสแตงคันนี้จนเละตุ้มเป๊ะไม่มีชิ้นดีพระเอกที่รู้แบบนั้นก็อารมณ์ขึ้นเขาก็เลยด่าบักเฟิร์สเป็นชุดเป็นชุดข้อหาที่หาแต่เรื่องแต่ราวจนทำให้กูต้องซวยและโดนทรมานทรกรรมแบบวาเวเออเป็นเพราะมึงแท้ๆบักเฟิร์สในขณะเดียวกันที่บักชิงที่ตอนนี้ก็เข้ามาพบตาแก่วอร์เดนเนื่องจากยังทำอะไรพระเอกไม่ได้สักทีตาแก่ก็เลยบอกว่ามึงต้องหาจุดอ่อนของมันให้เจอเพื่อที่พระเอกจะได้ทำผิดกฎและโดนลงโทษอย่างต่อเนื่องเพราะกูไม่อยากจะให้มันว่างจากการโดนทรมานทรกรรมแม่งกะจะไม่ให้มันพักเลยไงนั่นแหละครับบักชิงที่มีพัสดีให้ท้ายก็จากการแอบรุมกระทืบบักเฟิร์สแต่มันก็รุนแรงเกินไปจนทำให้บักเฟิร์สหน้ามึนต้องตายห่านั่นก็เพื่อที่จะให้พระเอกฟิวขาดและลงมือทำอะไรสิ้นคิดเหมือนกับที่ตาแก่วอร์เดนต้องการแล้วก็จริงๆนะครับพอพระเอกรู้ว่าบักเฟิร์สตายห่าจากการโดนกระทืบมันก็ทำให้พระเอกเลือดขึ้นหน้าและพุ่งตรงไปหาบักชิงพร้อมกับกระทืบบักชิงแบบไม่หยุดไม่ยั้งแต่พระเอกก็เหมือนจะคิดได้ว่าถ้าเขาลงมือฆ่าบักชิงเขาจะไม่มีวันได้ออกไปจากนรกแห่งนี้แน่นอนพระเอกก็เลยยั้งมือและดึงสร้อยคอของเขาขึ้นมาจากบักชิงที่กำลังนอนฝันหวานจากฝีตีนของพระเอกแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะจู่ๆก็มีนักโทษลูกกระจอกใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไปที่หลังของพระเอกทำให้พระเอกปวดแสบปวดร้อนจนต้องมานอนแงกอยู่ในห้องพยาบาลซะอย่างนั้นเออกูไม่ตายก็บุญแล้วในขณะเดียวกันที่ตาแก่ที่ตอนนี้ก็เหมือนจะใจดีอนุญาตให้นางเอกเข้าไปเยี่ยมพระเอกได้พระเอกที่เห็นเมียสุดที่ love เข้ามาเยี่ยมก็รู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมากไอ้ผู้คุมสองคนนี้ก็เลยบอกว่าตาแก่อนุญาตให้มึงทั้งสองตัวน่ะอยู่ด้วยกันแบบสองต่อสองได้ครึ่งชั่วโมงแกทำอะไรก็แล้วแต่เลยละกันนั่นแหละครับพระเอกกับนางเอกก็กล่าวว่าจะสแวกแก๊กกันเพราะยังไม่เคยสแวกแก๊กคาเรือนจำก็เลยอยากจะลองดูสักครั้งเพื่อเอาไว้เล่าให้ลูกให้หลานฟังแต่ก็ยังไม่ทันได้สแวกแก๊กเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์จู่ๆไอ้สองตัวนี้ก็โผล่มาแล้วบอกว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วเอาไหนบอกว่าให้ครึ่งชั่วโมงทำไมหมดเวลาไวจังวะแล้วก็นั่นแหละไอ้สองตัวนี้ก็กวนตีนเพราะมันจะปั่นประสาทพระเอกตามที่ตาแก่วอร์เดนสั่งมาทำให้นางเอกถูกพาตัวออกไปจากเรือนจำทั้งๆที่ยังไม่ได้สแวกแก๊กซะอย่างนั้นแม่งอดเลยกูและพอถึงตอนดึกจู่ๆเพื่อนนักโทษคนนี้ก็โผล่มาแล้วบอกว่ามันรู้จักกับพระเอกเพราะเคยถูกขังอยู่กับเรือนจำเก่าที่พระเอกเพิ่งจะถูกย้ายมาแต่มันก็บอกว่าพรุ่งนี้กูจะพ้นโทษและต้องไปทำงานที่โคตรจะเหนื่อยที่มึงอาจจะไม่ค่อยชอบแน่ๆพระเอกที่โคตรจะงงก็เลยถามว่ามึงจะไปทำงานอะไรไอ้นี่ก็เลยบอกว่ากูจะต้องไปสแวกแก๊กกับเมียมึงตามคำสั่งที่ตาแก่วอร์เดนเป็นคนสั่งมาเพราะกูรับงานนี้ไปแล้วเออไม่เรียกงานไม่ยากจนซึ่งมันก็ทำให้พระเอกต้องปี๊ดแตกและอยู่ที่นี่แบบไม่เป็นสุขถึงแม้ว่าตอนนี้พระเอกจะเหลือเวลาอีกแค่สามอาทิตย์ก็จะถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระแล้วพระเอกที่กลัวว่าเมียจะโดนสแวกแก๊กเลยสั่งให้บักดาเพื่อน love จัดเตรียมอุปกรณ์ตามที่เขาต้องการเพื่อจะหลบหนีออกไปจากนรกแห่งนี้ก่อนที่เมียของกูจะโดนสแวกแก๊กเพราะกูจำแผนที่พิมพ์เขียวที่มึงเอามาให้ดูในวันนั้นได้บักดาที่รักเพื่อนก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวกูจะจัดเตรียมให้ตามที่เพื่อน love ต้องการเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า และพอถึงเวลาบักดามันก็มาตามที่พระเอกนัดพระเอกก็เลยเริ่มจากการกระทืบผู้คุมหน้าห้องแล้วก็รีบพาบักดาเพื่อน love ไปตามท่อระบายน้ำที่จำมาจากพิมพ์เขียวแต่บักดามันก็บอกว่ามึงน่าจะจำทางผิดเพราะมันต้องเลี้ยวซ้ายไม่ใช่เลี้ยวขวาพระเอกที่โคตรจะงงก็เลยต้องเอออห่อหมกไปกับบักดาแต่มันก็ไม่ใช่ทางออกแต่อย่างใดนั่นก็เพราะว่าไอ้บักดาเพื่อน love มันทรยศพระเอกทำให้พระเอกโดนจับเนื่องจากตาแก่วอร์เดนแอบทำข้อตกลงไว้กับบักดาว่าถ้าหากมันล่อลวงให้พระเอกกระทำผิดได้มันจะถูกปล่อยตัวทันทีทั้งที่ต้องติดอีกตั้งสามสิบปีเออมีหน้าละมันเตือให้กูหนีหลายทีแล้วแต่ตาแกก็บอกว่าข้อตกลงทั้งหมดเป็นโมฆะเนื่องจากไม่มีใครจะลดโทษให้ใครได้เพราะกูเป็นพัสดีที่ไม่ได้มีหน้าที่ลดโทษให้ใครเข้าใจไหมอ่ามึงหลอกกูนี่หว่าจากนั้นตาแกก็สั่งให้ลูกกระจอกทั้งหลายเอาตัวพระเอกไปขังเดี่ยวเพราะตอนนี้โทษของพระเอกจะต้องเพิ่มเป็นสิบปีทันทีเนื่องจากหลบหนีเป็นครั้งที่สองเออกูทำภารกิจสำเร็จแล้วแต่พอตาแกเดินออกไปพระเอกมันก็เริ่มออกฤทธิ์ออกเดชด้วยการต่อสู้กับผู้คุมพวกนี้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันทำให้ผู้คุมใจชั่วพากันตายหาทีละคนทีละคนแต่ไอ้ผู้คุมคนนี้มันก็ยังไม่ยอมตายและลุกขึ้นมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับพระเอกจนทำให้พระเอกหมดสภาพและทำท่าจะตายห่าไปด้วยอีกคนบักดาที่บาดเจ็บไม่ต่างกันก็เลยตัดสินใจกระชากสายไฟพร้อมกับตะโกนบอกว่าให้ปล่อยตัวพระเอกเพราะไม่อย่างนั้นมึงกับกูจะต้องโดนไฟช็อตพร้อมกันเพราะตอนนี้กูไม่มีอะไรจะเสียแล้วเออกูจะช่วยมึงเองไอ้เพื่อน love ยกโทษให้กูด้วยนะไอ้นี่ที่กลัวตายก็รีบปล่อยพระเอกแต่มันก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะบักดาที่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อก็ตัดสินใจเอาสายไฟจุ่มน้ำทำให้บักดากับผู้คุมใจโฉดชักแงกแงกตายห่าคาน้ำต่อหน้าต่อตาของพระเอกที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยสักนิดเออใครมันจะไปอยากชักแงกแงกจากนั้นพระเอกก็รีบหนีด้วยการหนีแบบมั่วๆซึ่งมันก็ทำให้ผู้คุมมากมายต้องพากันตามล่าหานักโทษแหกคุกที่ความจริงก็ไม่ได้อยากจะแหกแต่เหตุการณ์บังคับให้มันต้องแหกและในขณะที่ไอ้พวกนี้พากันออกไปตามหาพระเอกจู่ๆพระเอกมันก็โผล่มาที่ห้องของตาแก่วอร์เดนนั่นก็เพราะเขาไม่ต้องการจะแหกคุกและใช้ชีวิตแบบหลบซ่อนโดยที่ไม่ได้ชำระแค้นแต่พระเอกก็ไม่ได้ฆ่าตาแก่ทันทีเพราะเขาก็จับตาแก่มานั่งเก้าอี้ไฟฟ้าซึ่งเป็นเครื่องประหารโบราณที่ตาแก่อุตส่าห์เอามาซ่อมและเก็บเอาไว้เป็นของสะสมเออมึงลองทดสอบดูดิว่ามันกลับมาใช้ได้หรือยังแม่งใครมันจะไปอยากทดสอบและในขณะที่พระเอกกำลังเดินเครื่องจู่ๆฝูงผู้คุมก็พากันแห่มาพระเอกที่ไม่มีทางหนีก็เลยมัดมือเอาไว้กับสวิตช์คันโยกเพราะถ้าเขาถูกยิงตาแก่ก็จะตายห่าคาเก้าอี้อย่างแน่นอนตาแก่ที่แบบนั้นก็สั่งห้ามยิงเพราะกูไม่อยากจะต้องมาตายด้วยการชักแงกๆแต่พระเอกก็ไม่สนแล้วบอกว่ากูจะสับสวิตช์ถ้ามึงไม่ยอมรับสารภาพต่อหน้าทุกคนว่ามึงได้วางแผนใส่ร้ายกูสารพัดแถมยังสั่งให้คนไปกระทืบบักเฟิร์สจนตายแล้วก็จ้างให้คนไปสแวกแกกับเมียกูก่อนที่กูจะพ้นโทษอีกไม่กี่วันนั่นแหละครับตาแก่ที่ขี้ขลาดตาขาวก็ยอมสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างต่อหน้าต่อตาประชาชีทำให้พระเอกพออกพอใจและทำท่าสับสวิตช์คันโยกทำให้ตาแก่แหกปากร้องลั่นเพราะนึกว่าจะชักแงกๆตายห่าแต่เครื่องมันก็ไม่ทำงานเนื่องจากพระเอกถอดฟิวส์ไว้ตั้งแต่แรกเราคิดว่ายังไงยังไงตาแก่จะต้องยอมสารภาพทุกอย่างแน่นอนแม่งเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานั่นแหละครับตาแก่วอร์เดนก็ถูกหัวหน้าไมเนอร์จับตัวและอาจจะต้องกลายเป็นนักโทษไปตลอดชีวิตเพราะมันเลวซะเหลือเกินเออสมน้ำหน้าสามอาทิตย์ผ่านไปพระเอกก็ได้รับอิสรภาพและได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการเพราะสิ่งที่พระเอกต้องการที่สุดก็คือการได้ออกไปสแวกแกกับเมียแบบไม่ต้องพักต้องผ่อนสักหนึ่งอาทิตย์เออของขาดมันตั้งหลายวันแบบนี้ต้องสแวกแกแบบตายอดตายอยากแน่นอนแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ